สวัสดีพี่นักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในโหมด Head to Head นะครับก็ลง rank นะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของสกิลที่เราจะหนีบลงไปในสนามนะครับว่า 4 สกิลที่เราจะเอาติดไปเนี่ยมันใช้สกิลไหนบ้างสกิลไหน meta ไม่ meta แล้วก็ มันใช้ยังไงใช้ตอนไหน เดี๋ยวมีวิธีการกดใช้นะครับ แล้วก็มี skill play ที่อยู่ในเกมให้ดูเลยแบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย 100%จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 2ช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าสกิลพวกนี้ไปซื้อที่ไหนนะครับ ก็ไปที่หน้าแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าท่าสกิลด้านล่าง มันก็จะขึ้นเป็นตารางสกิลมาให้เรานะครับ ก็เราเลือกช็อปเลือกใช้เลือกจ่ายได้เลยนะครับ ว่าใช้สกิลตัวไหนครับ ก็ราคา 1,000 เพชรนะครับ ง่ายๆส่วนต่อไปก็คือวิธีการ เข้าไปหน้าสกิลนะครับ ก็คลิกไปที่ทีมนะครับ แล้วก็ไปที่การแก้ไขทีม มันก็จะขึ้นหน้า ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นท่าสกิลเรากดเข้าไปดูนะครับ ในนี้ก็จะมีท่าสกิลที่เรา ติดตั้งไว้แล้ว แล้วก็มีสกิลที่ เรา จะเลือกใช้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออธิบายหน้านี้ก่อนแล้วกันว่าหน้านี้ ใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ ให้ดูแถบสกิลด้านล่างที่มี 4 สกิลนะครับ เนื่องจากปุ่มของเราเนี่ยมันมี 4 ทิศทางบนล่างซ้ายขวา เราสามารถเอาสกิลไปยัดในปุ่มพวกนี้ได้แค่ 4 สกิลเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าคนทั่วไปเข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะอัดเข้าไป 4 สกิลเลยครับ แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตพวก pro player ทั้งหลายหรือนักแข่งนะครับเขาจะเอาไปแค่ 3 สกิลที่ใช้เน้นๆนะครับ เพราะว่าในเกมเนี่ยมันใช้ไม่เยอะหรอกสกิลอ่ะ มันจะมี meta อยู่ประมาณ 3-4 สกิล 5 สกิลโดยประมาณนะครับ ก็อ่ะมาดูกัน แถวล่างล่างสุดที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่มันวงไว้อยู่นะครับ ก็จะเป็นสกิลที่เราเซตไว้แล้วนะครับ ในตารางพวกนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ก็มีชื่อสกิล มีนักเตะที่สามารถใช้ได้ก็คือสกิล 4 ดาว นักเตะก็ต้องมี skill move 4 ดาวเหมือนกันนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็ มันจะเป็นรูปลูกศรนะครับก็วิธีการใช้สกิลก็กดสกิลแล้วกดปัดไปทางลูกศรที่มันเซตไว้นะครับ ว่าสกิลเนี้ยปัดไปทางไหน อย่างของผมเนี่ยตวัดทิ้งด้วยส้นก็คือตอกส้นอ่ะก็เราก็ปัดทางซ้ายมันก็จะตอกส้นนะครับ อันนี้คือการหน้าต่างการใช้สกิลนะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้สกิลนี้เราก็สามารถปิดการใช้งานได้กด toggle switch ตรงสีฟ้า ปัดไปทางซ้าย ก็จะเป็นการปิดใช้สกิลนี้ไป ก็กดไปก็ไม่ติด มันจะไปติดถ้าสกิลติดตัวที่มีมาให้นักเตะนะครับ ส่วนแถบข้างบนนะครับใต้ชื่อสกิลนะที่คำว่าเปลี่ยนกับลองนะครับ เปลี่ยนก็คือถ้าคลิกเข้าไปเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสกิลช่องนี้เป็นชื่อสกิลอื่นก็ได้ที่เรามีอยู่ในช่องของเราในคลังของเรานะครับ ส่วนลองเนี่ยก็คือเข้าไป test skill ครับเข้าไปโหมดฝึกซ้อมนะครับโอเคหน้านี้จบแล้วผ่านไป ต่อไปนะครับเรามาดู action ของสกิลกันนะครับว่าสกิลนี้เวลาใช้ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยว่าสกิลไหนหน้าตามันใช้งานเป็นยังไงบ้างผมเซตไว้4สกิลของผมนะ เดี๋ยวช่วงท้ายจะอธิบายว่าสกิลไหนใช้ยังไงบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ Elastico สังเกตนะครับแถบนักเตะด้านล่างคือนักเตะที่มีในทีมของเรานะครับแล้วตัวที่เป็นตัวที่มีสว่างขึ้นมาคือตัวที่ใช้ได้คือสกิล move 5ดาว ก็สกิลนี้ก็จะเป็นสกิล ที่โรนัลดินโญ่ใช้นะครับเป็น Elastico ต่อมาเป็น rainbow นะครับ rainbow ก็คือการหนีบข้ามหัวหนีบมาข้ามหัวก็จะเป็นสกิล4ดาวนะครับต่อมาเป็นตอกส้นนะครับหรือตอกไข่หรืออะไรเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นสกิล4ดาวเหมือนกันนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับต่อมาเป็นเปลี่ยนเลนนะครับก็ใช้สกิล4ดาวเหมือนกัน ท่าทางสกิลก็จะออกประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น heel chop เป็นท่าที่โรนัลโดใช้นะครับเวลาเลี้ยงเข้ามาแล้วจะตัดเข้าในนะครับจะใช้ heel chop ตัดเข้ามา แล้วก็กดเต็มข้อนะครับอันนี้เป็นท่าประจำของโรนัลโดอันนี้สับขาหลอกอันนี้เป็นสกิลที่ใช้บ่อยมากนะครับเรียกว่าสับพุ่งสับหลอกสับ sprint อะไรก็แล้วแต่นะครับคือท่านี้เลย นะครับต่อมาเป็นท่าคลึงบอล ball roll นะครับก็ สำหรับงบน้อยหรือสกิลน้อยนะครับ lane change ไม่ได้ก็ ball roll แทนนะครับ ต่อมากระดกบอลขึ้นวิ่งนะครับท่านี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงแรกๆที่เรายังไม่มีสกิลนะเราก็สามารถใช้ได้ ยิงหลอกเปิดทางท่านี้นะครับ Open up fake shot ตัวนี้สำคัญมากนะครับตัวนี้ เอาไว้ใช้ยามจำเป็นหน้าประตูนะครับ Knock on อันนี้เอาไว้แตะวิ่งแข่งสำหรับนักเตะที่มีความเร็วนะครับสามารถใช้ได้เป็นสกิลเสริม ที่ นอกจาก3สกิลที่ใช้หลักๆนะครับ Hard stop นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะเราสามารถดึงบอลกลับหลังได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยุดบอลก็ได้นะครับ Turn and spin เป็นการดึงบอลหมุนนะครับ ไม่ใช่ Zidane turn นะ Zidane turn จะเป็นอีกสกิลหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันดึงถอยหลังแล้วหมุน ไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมคนถึงไม่ใช้กันนะครับอันนี้รูเล็ตนี่คือ Zidane turn ครับ หมุนบอลผ่านไปเลยครับส่วนใหญ่นักเตะที่ติดสกิลติดตัวมาก็จะเป็น Zidane turn ซะส่วนใหญ่ ท่านี้เป็นขยับออกแล้วหลบออกขยับหลอกแล้วหลบออกนะครับ สกิล3ดาว อันนี้ตวัดชิ่งแนวข้างนะครับชิ่งด้วยส้นแนวข้างตอกไข่แนวข้าง ก็ยังไม่เห็นใครใช้นะเหมือนจะใช้ยาก ต่อมาเป็นสกิลนะครับที่เราจะต้องหนีบลงไปใน rank H2H นะครับเป็น4สกิลนี้นะเป็นสกิล meta นะครับอันแรกก็คือตวัดชิ่งด้วยส้นก็คือตอกไข่นั่นเองสำหรับตัวที่มีความสูง183ขึ้นไปนะครับก็ตัวนี้จะสามารถตอกไข่ได้ไกลแล้วก็วิตอกทีก็หายเลยนะครับเอาไม่ทันแน่นอนอันที่2ก็คือสกิลเปลี่ยนเลนนะครับตัวนี้เอาไว้ใช้ ตอนที่สำคัญสำคัญเลยนะก็คือตอนที่เราเลี้ยงจากปีกนะครับแล้วตัดเข้ามาปั่นยิงนะครับไซส์ก้อยไซส์โป้งก็แล้วแต่นะครับท่านี้จะเป็นท่าเริ่มต้นคือหักเปลี่ยนเลนเข้ามาส่วนท่าที่3จะเป็นท่าสับขาหลอกหลบออกก็คือ ตัวนี้ จะเป็นท่าสับพุ่งสับ sprint ท่าสับเนี่ยตัวนี้สำคัญใช้บ่อยมากๆนะครับเอาไว้ฉีกหนีคู่แข่งหรือเป็นท่าสกิลในการหลบ กองหลังนะครับก็มันสับได้หลายรูปแบบมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสับหลายรูปแบบเนี่ยมันสับยังไงบ้างนะครับส่วนอันที่4นะครับก็จะเป็นยิงหลอกแล้วเปิดทาง Open Half Fake Shot นะครับตัวนี้ หลักๆในการใช้ก็คือเวลาเราวิ่งไปเบียดกับกองหลังเวลากองหน้าได้บอลนะครับบอลถึงปุ๊บเนี่ยหลังมันจะชนกันแล้วหน้าไม่หันหาประตูใช่ไหมเราก็จะใช้ท่านี้นะครับใช้ท่านี้กดเพื่อให้ กองหน้าเราเนี่ย มันหลอกเบียดเอาบอลเอาตัวหลังเอาหลังเนี่ยบังบอลบางคนแล้วก็เบียดบอลเข้ามาหน้าประตูนะครับเราก็สามารถหันหน้าตรงประตูแล้วสามารถยิงได้เลยตัวนี้เป็นท่าสำคัญเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็มีในเกมจริงๆด้วยนะครับสำคัญ4 skill นี้นะครับแต่หลักๆจริงๆ3 skill ที่ใช้กันนะครับก็คือมี เปลี่ยนเลนสับขาแล้วก็ยิงหลอกเปิดทางตวัดชิงด้วยส้นเนี่ยแล้วแต่คนใช้กองหน้าตัวไหนนะครับ skill ที่4เนี่ยเราสามารถพลิกแพลงได้อาจจะเป็น Elastico อาจจะเป็น Heel Chop หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเหตุผลสำคัญที่ skill นอกเหนือจากนี้ที่เขาไม่ใช้กันเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับท่าทางที่มันใช้ใน skill เนี่ย ก็คือเวลาใช้ skill แล้วเนี่ยบอลมันจะหลุดเท้า เพื่อนๆลองมาย้อนดูนะหรือเข้าไปดูในเกมตัวเองก็ได้นะครับ skill อื่นที่เขาไม่ใช้นอกเหนือจาก4 skill นี้นะครับ บอลมันจะหลุดเท้ามันทำให้ไม่สามารถ control บอลต่อเนื่องได้ครับถ้าเกิดเราดูดีๆนะแต่4 skill นี้ มันจะมี skill หนึ่งที่บอลหลุดเท้าเหมือนกันก็คือตอกไข่แต่อีก3 skill มาเนี่ยไม่มีการหลุดออกจากเท้านะครับเปลี่ยนเลนก็ติดเท้า สับขาหลอกก็ติดเท้า ยิงหลอกเปิดทางก็ติดเท้าเหมือนกันนะครับสังเกตดีๆเหตุผลที่เขาไม่ใช้กัน ก็คือบอลมันจะกระเด็นออกไปไกลแล้วไม่สามารถ control บอลต่อได้นะครับเดี๋ยวต่อมาเราไปดูกันในเกม ในสนามฝึกซ้อมกันว่า skill แต่ละ skill มันออกยังไงเฉพาะ meta อย่างเดียวนะผมให้ meta อย่างเดียวถ้าเกิดพูดหมดเนี่ยมันจะยาวมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกม อันแรกนะครับจะเป็นท่าสับขาหลอกแล้วหลบออกนะครับก็คือสับพุ่งสับ sprint อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเรียกนะครับวิธีการกดนะครับก็คือกด skill ก่อนแล้วค่อยกดทิศทางนะครับแต่ว่าผมจะสอนหลายๆแบบนะครับว่าสับอะไรได้บ้างเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นการสับตรงสับพุ่งไปตรงๆเลยนะครับแล้วก็มีสับ45ทั้งบนและล่างนะครับเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันว่ามันกดยังไงท่าทางมันออกยังไง อันนี้ท่าแรกนะครับ ก็กด skill ที่เราเซตไว้ผมกดปัดลงนะ ปัดลงแล้วกดหน้านะครับมันก็จะพุ่งไปตรงๆ ต่อมาเป็นสับ45กด skill แล้วปัดขึ้นเฉียงนิดเดียวนิดเดียว45ดูอนาล็อกนะครับแล้วเดี๋ยวปัดลงล่าง ปึ๊บแค่นี้เองครับอันนี้คือสับปัดซ้ายปัดขวา ปัด45ทำนองนี้นะครับ ต่อมาเป็นท่า skill สับ90นะครับสับ90เดี๋ยวดูดีนะปั๊บเห็นไหม หันหน้าหลอกไป90องศาครับเพิ่มองศาไป เพิ่มองศาไปจากที่เราหันหน้าตรงนะครับ อันนี้สับ45อันนี้สับ45เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสับ วิธีการดูจากปุ่มที่กดเลยนะครับ ต่อมาเป็นท่าตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ ก็คือตอกไข่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเวลาตอกเนี่ยหน้าตามันจะยังไง วิธีการใช้ก็คือ ถ้าเจอคู่ต่อสู้ก็ตอกใส่เลยครับ ลูกมันจะออกซ้ายออกขวา มันอยู่ที่ทิศทางที่เรากดนะครับ แต่จังหวะที่ตอกที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ เวลาเราหันหน้า เฉียงไปทางมุมธงอะครับ แล้วกดตอก ไปทางหนึ่งนะครับ มันจะตอกสวน แล้วมันจะหลุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากัน ครับ มาดู เดี๋ยวให้ดูมุมบนก่อนนะครับ มุมบนจะเป็นชิโนล่านะครับ ก็เลี้ยงเข้าไปเลยครับ จังหวะนี้ครับ ตอกได้เลยนะ ปึ้งเลยครับ เห็นไหม ตอกในจังหวะ ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยนะครับ ชิโนล่าสูง 184 นะครับ โดยประมาณ 83 ต่อแล้วก็ยิงได้เลย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งข้างล่างกันบ้างนะครับ ฝั่งข้างล่าง สกิลตอกเนี่ยผมเซตไว้เป็นปัดซ้ายนะครับ ก็ส่วนทางกับทิศที่มันจะไป อันนี้เป็น feeling ส่วนตัวนะ แล้วแต่เพื่อนนะจะตั้งไว้ยังไง ตั้งปัดขวาก็ได้นะครับ ผมปัดซ้าย นะครับ วิ่งเร็ว ต่อครับ มา ทิศทางนะ เลือกทิศทางนะครับ มันจะไปทิศทางตามที่เราตอกนะครับ นั่นแหละ ตอกไปอย่างนี้แล้วก็ ยิงได้เลยครับ นี่เลย ต่อมาเป็นท่ายิงหลอกเปิดทางนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก มันจะเป็น skill ที่เฉพาะทางนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ตัวบังบอล แล้วก็กดท่า skill ยิงหลอกเปิดทาง หรือ Open Half Fake Shot นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพ slow motion กันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก็จะเป็นจังหวะเบียดแล้วก็หักเข้ามายิงนะครับ ดูนะครับ เราเซว่ามีกองหลังอยู่นะครับ เรากดตรงนี้เลยครับ มันจะหักบอลมาแล้วก็สามารถยิงได้เลย นะครับ ก็อันนี้ผมเซตไว้ปัดขวานะ ปัดไปทางไหนก็ใช้ skill ก่อนนะ กด skill แล้วก็กดทิศทางนะครับ มันก็จะปัดไปทางนั้น เดี๋ยวเรามาดูจังหวะด้านล่างมานะครับ เป็นโยนครับนะครับ เดี๋ยวจะปัดเข้าไปเท้าเข้าเท้าซ้ายนะครับ เหมาะสำหรับ ปีกที่มีถนัดเท้าซ้ายนะ แต่อันนี้ผมใช้เท้า55เนี่ยใช้ skill ครับ ดูอนาล็อกดูการกดให้ดีนะครับ อันนี้ง่ายๆเลย เป็น trick นะครับสำหรับท่านี้นะครับ Open Half Fake Shot นะ จะเป็นท่าที่เราสามารถกด skill ได้ต่อเนื่องนะครับ จะไม่มีการ slow speed ของ skill นะครับ เราเพื่อลองดูนะปึ้ง 1 2 3 4 5 6 7 สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่าเปลี่ยนเลนนะครับ หรือ lane change นะครับ ก็ จังหวะการใช้ก็คือเป็นการตัดเข้ามาปั่นนะครับ หรือเป็นการล็อกหลบจังหวะตรงๆก็ได้นะครับ สามารถทำได้แต่ผมทำให้ดูหลายๆมุมนะ ว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ วิธีการกดอันนี้ผมเซตไว้ ที่การกดปัดขึ้นนะครับ ก็กดตามที่เพื่อนๆเซตไว้ กดเสร็จแล้วก็ทิศทางตามนะครับ อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวไปดูกัน จังหวะนี้นะครับก็จะเป็นการโยกหน้ากรอบนะครับ lane change หน้ากรอบแล้วก็ปั่นทันทีนะครับ รับบอลจากเพื่อนมาโยกหลบหนึ่งทีแล้วก็กดทำประตูเลยนะครับ ช็อตนี้ก็เหมือนกัน lane change ปึ๊บ ทิศทางนะครับ กด skill แล้วกดทิศทางตามอย่างรวดเร็ว ต่อมาจะเป็นการ lane change จากข้างตัดเข้าในไปปั่นยิงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวผมทำให้ดู จังหวะนี้ครับโยนครับปึ๊บ กดทันทีครับ skill ปึ๊บ แล้วก็ปั่นยิงได้เลย อันนี้เป็นท่าหากินนะครับสำหรับคนที่ใช้ปีกนะครับใช้แผนปีก คนถนัดใช้ skill ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะนะครับ จังหวะนี้เป็นชิโนล่าต่อไข่ไปหนึ่งที วิ่งเข้ามาครับวิ่งเข้ามา ได้จังหวะปุ๊บ โยกหลอกแล้วปั่นอันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ จะโยกได้สั้นแต่ก็ยิงได้อยู่นะครับแต่มีกองหลังอยู่ยังไงก็โดนครับเมื่อกี้โดนแน่นอน ในมุมบนนะครับจะใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่สำหรับผมนะผมถนัดมุมล่างมากกว่านะครับมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับก็ เมื่อลองฝึกใช้กันดูใช้ได้ทั้งสองมุมนะครับอยู่ที่ความคล่องนะต่อมาเป็นจังหวะการล็อกหลบผู้รักษาประตูนะครับใช้ได้นะครับ จังหวะนี้ก็กดจังหวะแม่นๆปุ๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับก็ได้เป็น1ประตู ใช้หลบกองหลังก็ได้นะครับสำหรับกองหลังที่วิ่งเข้ามาชนแบบตรงๆนะครับสามารถใช้ได้นี่จังหวะนี้ สับพุ่งเข้าไป ผู้รักษาประตูมาแล้วก็โยกหลอก ต้องกดไวๆนะครับ เลือกทิศทางด้วย เดี๋ยวมาดูลูกต่อมาก็เหมือนกันครับเป็นการล็อกหลบผู้รักษาประตู โดยใช้ lane change นะครับปุ๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการใช้ skill นะต่อไปไปดู skill play ครับ